อ้าวนี่ก็คือ สามจุดห้า ข้อหนึ่ง เราเรียนสมการไปแล้วแล้วครูก็สอนเป็นลักษณะของ การเขียนตามที่เขาบรรยายมา ทีละคำทีละคำเลย แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดส่วนร้อยของก็คือคูณเจ็ดสิบก็คือเจ็ดสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คืออย่างเงี้ย นี่คือเข้าใจง่ายสุดนะก็คือการเปลี่ยนทีละตัวเลยเนี่ย เงี้ย แล้วพอได้หน้าตาอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็คือการคำนวณแบบธรรมดาธรรมดาก็คิดไปสิว่า มันได้อะไรออกมาถูกไหมอ่ะอย่างล่างนะ ธรรมดามากเลยนะ แล้วก็คูณก็คูณเลยแปดเจ็ดห้าสิบหก ส่วนด้วยสิบ ห้าสิบหกส่วนสิบก็คือห้าจุดหกจบแล้ว โอเค อันนี้นะ อ่ะ คือหน้าที่ทางหน้าจะเป็นหลักการนี้หมดเลยอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยสี่สิบมีค่าเท่าใด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้าส่วนร้อยของก็คือคูณสองร้อยสี่สิบก็คือสองร้อยสี่สิบมีค่าเท่าไหร่ก็คือคำถาม แล้วก็เหมือนเมื่อกี้แหละ นะ แล้วก็ลักษณะอย่างนี้ ถ้าเจอศูนย์นะตัดก่อนเลย แต่ทีเนี้ยหลังจากเนี้ยมันแล้วแต่คนถนัดนะ เอ่อถ้าใครไม่ถนัดตัด ถ้าใครไม่ถนัดตัดนะครูก็จะแนะว่า สองนี้คูณไปก่อน ก็ไปคูณเอา ห้าสี่ยี่สิบห้าสองสิบเป็นสิบสอง อ่ะ สองนี้คูณได้แล้วเป็น สองร้อยหกสิบแต่เราอย่าลืมว่าเรามีสิบอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งก็ส่วนสิบแล้วก็ตัดชับชับก็เป็นสามสิบหก แบบนี้สำหรับคนที่ไม่ถนัดตัดคนที่ตัดแล้วงงแต่ถ้าใครถนัดที่จะตัดนะ อ่ะก็เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็ตัดตัด คู่นี้ใช้แม่ห้าเลือกแม่ที่จะตัดก่อนท่องแม่ห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้า แล้วก็เหลืออีกคู่หนึ่งไปต่อได้ก็ท่องแม่สองสองหนึ่งสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่และไม่เหมือนกับข้างหน้าคือ ตัวข้างล่างมันไม่มีแล้วมันเหลือแต่หนึ่งไม่ต้องสนใจมันแล้วก็เหลือแต่สามคูณสิบสอง ก็เป็นสามสิบหก แล้วแต่ถนัด เห็นเนาะ เราเรียนเรื่องสมการแล้วฉะนั้นวิธีนี้ใช้ได้ เนาะ แปด เป็น ร้อยละเท่าไหร่ ของ สี่สิบ แปดก็คือแปดเป็นก็คือเท่ากับร้อยละเท่าใดคือคำถามถ้าเป็นคำถามมันก็คือ x ร้อยละ x ร้อยละ x มันก็คือ x ส่วนร้อย ของก็คือคูณแล้วก็สี่สิบ นี่ไงง่ายดีแบบนี้ แปดเป็น ร้อยละเท่าใดของสี่สิบ เราเรียนภาษาอังกฤษเราก็แปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทย เราเรียนภาษาจีนก็เปลี่ยนแปลจีนเป็นไทยไทยเป็นจีน เรียนคณิตศาสตร์เปลี่ยนภาษาไทยเป็นคณิตศาสตร์ โอเค แล้วพอหน้าตาอย่างนี้เราก็ใช้ความรู้ของสมการ แต่ก่อนอื่นตัดได้ตัดก่อนนะอย่างเงี้ย เห็นศูนย์ตัดศูนย์ก่อน แล้วก็ย้ายสี่กับสิบไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ x มันอยู่ตัวเดียว สิบหารอยู่ย้ายไปคูณสี่คูณอยู่ย้ายไปหาร แล้วคู่นี้ก็ตัดกันได้ นี่ก็เหลือสองคูณกับสิบข้างล่างเป็นหนึ่งดีเลยสองคูณสิบเป็น ยี่สิบ ได้แล้ว x เท่ากับยี่สิบ เนาะ ให้ลองดูอีกสักข้อหนึ่งสมมติกูเลือกข้อที่มันเป็นทศนิยมอย่างเงี้ย แต่หลักยังเหมือนเดิมนะทีละตัวเลย เก้าจุดหก เป็น ร้อยละเท่าใด ของ สามสิบ ก็ทีละตัวทีละวรรคเลยแหละ เก้าจุดหก เป็นร้อยละเท่าใด ของสามสิบ ไอ้อย่างนี้ก็ยังง่ายง่ายอยู่ก็คือว่าไอ้ตัวศูนย์มันตัดได้ก็ตัดกันไปแล้วก็เดี๋ยวก็ย้าย ย้ายสิบกับย้ายสามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ x มันอยู่ตัวเดียว สิบก็ย้ายขึ้นไปคูณสามก็ย้ายลงไปหาร ซึ่งข้อเมื่อกี้กูตัดก่อนถูกไหม กูตัดก่อนแต่การคิดเลขเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้วิธีเดียวกันหมดนะ ไปทางไหนง่ายไปทางนั้นเพราะเนี่ยถ้าจะง่ายนะ ครูเอาคู่นี้คำนวณกันก่อน เก้าจุดหก คูณกับสิบเนี่ยทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งคูณกับสิบมันจะกลายเป็นจำนวนเต็มธรรมดา เหตุผลมันก็คือ เก้าจุดหก คูณกับสิบเนี่ย ไม่ไม่ใช้การคูณแบบทศนิยมนะครูจะเปลี่ยนเป็นเก้าสิบหกส่วนสิบ พอมาคูณกับสิบนี่ไงทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือส่วนสิบคูณกับสิบก็ตัดกันไปก็กลายเป็นเก้าสิบหกธรรมดาแหละ เออ ไปทางไหนแล้วดูสบายตาครูก็ไปทางนั้นน่ะนี่ก็คือเก้าสิบหกส่วนสาม แล้วเก้าสิบหกส่วนสามถ้าไม่อยากตัดมันคืออะไร มันคือเก้าสิบหกหารด้วยสาม นี่ไง ก็มาเป็น สามสิบสอง ตรงนี้มันจะยืมมาจากสมการ ไอ้สมการมันจะมีรูปแบบที่ว่าเปลี่ยนทีละ ตัวเลย แบบนี้ ยี่สิบเจ็ด คำว่าเป็นเนี่ยคำว่าเป็น หรืออยู่ หรือคือไม่ใช่ is am are นะกับคำว่าเท่ากับไอ้ตรงเนี้ยถ้ามาจากเนี้ยมันคือเท่ากับนี่ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสิบห้าส่วนร้อย ของคือคูณจำนวนใดคือคำถามก็เป็น x ยืมเอ่อลักษณะของสมการมาใช้ ง่ายดี พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย x มันอยู่กับตัวเลขอ่ะ x มันก็ไล่ตัวเลขไปอยู่ฝั่งหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดมันอยู่ฝั่งเดิมอยู่แล้วขอให้มันเป็นตัวตั้ง ส่วนไอ้ตัวเนี้ยร้อยเป็นตัวส่วนคือตัวหารตัวหารก็ย้ายไป คูณ ก็เหลือสิบห้าคูณกับ x สิบห้าคูณก็ย้ายไป หาร แล้วก็อย่างที่บอกไอ้ตรงเนี้ย ใครถนัดแบบไหนก็ใช้ไปส่วนใหญ่ถ้าตัดนะครูมักจะดูตัวเลขน้อยๆอ่ะอย่างครูเนี้ย ใช้แม่สาม ต้องแม่สามสามารถที่มาสามสามเก้ายี่สิบเจ็ด พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็เห็นแล้วร้อยกับห้าก็ได้อยู่ หมายเหตุถ้าตัดคล่องๆนะ ก็เหลือเก้าคูณสองก็กลายเป็นสิบแปดมีศูนย์ตัวหนึ่ง แบบนี้คือแบบตัดแต่ถ้าบอกไม่ตัดไอ้บรรทัดตรงเนี้ย ก็คูณเลย ก็คูณเลย ส่วนสิบห้าแล้วนี่ก็ไปตั้งหารเอาเลยเอาแบบตอนประถมอะ หารยาวเลยเนาะ แล้วแต่ถนัดอันนี้แล้วแต่ถนัด แต่หลักสำคัญจริงๆของหน้านี้ก็คือการเปลี่ยนให้มันเป็นสมการ เนาะ